สวัสดีด้วยนะครับผมโรบัชนาอยู่ในเกม Minecraft นะนี่ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเซิร์ฟพิซซ่าเซิร์ฟเวอร์นะนะใครเล่นกลางคืนนี่โคตรหิวเลยทีนะครับไม่ใช่หรอกรู้ไปเลยนะครับนี่ก็อยู่กับในเซิร์ฟนะผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับที่เซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมแอดมินก็ให้สนับสนุนให้ของผมก็ขอบคุณมากนะครับมาที่นี่ด้วยนะครับแอดมินใจดีนะครับเซิร์ฟนี้ก็อย่างแรกครับก็เข้ามาก็เป็นที่กฎของเซิร์ฟอะไรก็ว่าไปก็นี่ก็เป็นเติมเงินถ้าคุณต้องการเติมเงินก็เติมคนนี้นะครับนะเซิร์ฟเปิดนะครับใครที่ใช้โต๊ะ craft พิมพ์ได้นะครับใครที่ครับใครที่ต้องการใช้โต๊ะ craft สามารถพิมพ์ว่า ดับเบิลยู บี เพื่อ craft ของของในทุกที่เลยนะครับเนี่ยโอ้โหเพื่อความสะดวกนะครับผมเพิ่งจะเห็นระบบนี้ครั้งแรกนะเพิ่งจะเห็นนะโอ้โคตรสะดวกอ่ะโอเค craft ได้ทุกที่เลยนะครับเนี่ยอาจจะลิ้นพันหน่อยขออภัยนะเมื่อกี้เพิ่งอ่านคลิปมานะคลิปแบบเหนื่อยมากนะนี่เป็นผมจะรีวิวทีละส่วนนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของแผนที่นะครับเอาเนื้อมาแลกได้นะครับนี่แผนที่เป็นน่าเป็นวิธีการเล่นนะนี่ก็เป็นของ warp นะไปเอาของฟรีนะครับไปอัพของไปตีบอสนะครับตีบอสให้ตีแล้วก็ไปร้านค้านะครับนะร้านค้าด้วยนะครับนี่เป็นส่วนของฮะเอาดาบธรรมดามาแลกโอ้โหได้ดาบเทพเลยอ่ะเอาของเหล็กมาเทพเฮ้ยของเหล็กมาแลกเนี่ยนะโอ้โหนะแจกของดีนะตัวนี้นะผมแนะนำมารีบมานะเนี่ยเดี๋ยวผมหลังไมค์ผมจะมาแลกนะครับเดี๋ยวมาแลกเลยนะครับหาของนี่คือเป็นไอเทมฟรีนะครับเนี่ยคุณแลกของเสียก็ไปแลกตรงนั้นได้เลยนะนะเดี๋ยวผมค่อยมาแลกแล้วกันผมขอถ่ายคลิปก่อนนะอันนี้บอกอันนี้คือ warp นะครับนี่ผมนี่อันนี้ที่ผมไม่เรียกผมใส่นี้นะผมใส่หมวกนี้ที่แอดมินให้นะครับต่อไปเป็นส่วนของสร้างบ้านนะครับนี่สร้างบ้านไปสู้กันก็คือ พี วี พี นี่นะครับไปไป donate คือเติมเงินกับเซิร์ฟเวอร์นะครับต้องการดูโปรโมชั่นอะไรก็ไปดูได้นะครับแต่ข่าวสารทางเซิร์ฟเวอร์ก็ติดตามว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรอัปเดตอะไรมากมายก็ไปดูได้นะครับนี่เป็นในส่วนของอะไรวะไม่ผ่านไม่เห็นเลยหืมอ๋อของเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ผิดเป็นของใหม่นะครับเป็นหัวโปเกมอนนะครับว้าวอ๋อนี่หัวที่ผมใส่เป็นโปเกมอนนะผมว่านะน่าจะนะนี่เป็นในส่วนของอะไรผมลง OptiFine ไว้หรือเปล่าเนี่ยในซูมโอเค control นะเออในซูมได้เลยฉลองเปิดใหม่นะครับตอนนี้เซิร์ฟคูณสองนะครับนะเออนี่เติมเงินทุกอย่างคือคูณสองนะครับรีบเติมนะครับนี่คือเซิร์ฟคูณสองนะครับอ๋อแอดมินรับหนึ่งคนนะตอนนี้เซิร์ฟนี้รับรับแอดมินเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับแปดร้อยสิบบาทนะมา donate ได้นะครับครับใครอยากจะสนับสนุนเซิร์ฟให้เซิร์ฟเปิดไปนานๆก็เชิญดูตรงนี้ได้ตามสบายนะครับนะขอไปสำหรับลิ้นพันนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นนะครับก็มาดูได้สำหรับคนที่ต้องการเติมนะครับก็มาดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ที่เหลือผมก็จะพาเป็นนี่คือนี่คือคร่าวๆนะ เราเป็นสำหรับใน spawn ครั้งนี้คือเป็นคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากเล่นก็มาดูเองนะครับ นี่เป็นอะไรครับนี่เป็นรับ protect ฟรีนะก็คลิกขวานี่ครับนี่ รับ protect ฟรีนี่เป็นเงินนะครับได้เงินมากับเพชรนะ เงินตรงไหนไหม อ๋อรับเงินนะห้าพันบาทนะครับรับของฟรีสามชนิดก่อนเริ่มเกมนะครับ เป็น item เริ่มต้นนะครับก็ที่ดีนะครับ คุณตรงมา spawn ปุ๊บมาตรงนี้เลยนะครับมารับของเริ่มต้นนะครับ เฮ้ย เอ็น พี ซี อย่า <laughs> ทำอะไรทำอะไรเพื่อน ตรงไปก็เป็น spawn ก็สวยมากนะครับยังไม่สวยพอสมควรเลยนะครับเนี่ย อืมนี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋ออัปเกรดของนะครับ lapis lapis ไว้สำหรับอัปเกรดของนะครับคลิกได้เป็น อี พี นะครับ มาอัพซะหน่อย โอ้โหโอเคมามานะดาบดาบเหล็ก นี่เป็นอะไรวะ ใส่เขายังเตรียมในอนาคตนะครับนี่เป็นของเติมนะครับไม่ใช่ของเติมเนี่ยเป็นของ ของนั่นของ quest นะครับมารับกันได้นะครับทำ quest นะครับไม่ยากนะครับ <coughs> ถ้าอยากเทพมาเซิร์ฟก็ต้องขยันนะครับนะเทพแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นสำหรับ quest นักขุดแร่นะครับ ไอ้แบงค์ทักมา เฮ้ยบอกก่อน โอเคครับมาบอกไปแล้วไม่ต้องทักมานะ โอเคนี่เป็นในส่วนของคุกนะครับใครทำชั่วแน่นอนติดติดคุกแน่นอนนะครับหัวโตแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ทำชั่วนะครับ นี่คือสถานีตำรวจนะครับนะ ตอนนี้มีตำรวจนะครับ เย่โอ้โหตำรวจ เป็นที่สบายใจครับ นะ ทุกเซิร์ฟต้องมีกับตำรวจไว้จับคนพวกเด็กกากเกียร์นะถูกจับแน่นอนครับนะ เดี๋ยวผมจะไปตีบอสให้ดูนะครับนี่กี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอเคไม่นานผมจะไปตีบอสให้ดูนะครับบอสมา ไปตีบอสจัดไป อ้าว ไม่ว้าป่ะ เอ๊ะแปลก อ๋อยังไม่มีบอสเสกนะครับ อ๋อให้ตีทุกเย็นๆก็คือน่าจะมีตอนเย็นๆนะผมว่าบอส ป่านนี้บอสยังไม่มานะผมว่า ดูกันก่อนแล้วกันนะไปอัพของผมอัพแล้วนะครับ ของฟรี ว้าว ขอแลกดาบแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เหล็ก เอ๊ะดาบเหล็กมีไหมเนี่ย เอ่อ อุปกรณ์บ้านมาเอา หนึ่ง บวกเหล็ก ดาบเหล็ก มีไหมเอามาใส่หน่อยแล้วกันฮะ เดี๋ยวกลัวตายไม่เอา โอเคใส่ไปเลยนะครับ นะ ผมจะเอาของมาแลกนะครับนี่ สามารถเอาของมาแลกได้นะครับ ตรงนี้นี่แลกได้เลยนะครับ นี่ครับเอาเหล็กของฟรีมาแลกนะครับนะดีแค่ไหนแล้วนะครับเนี่ย โอเคเอามาแลกก่อน นะแจกของเยอะนะตรงนี้นึงครับเพื่อนทักมา โอเค ติดตามข่าวสารเซิร์ฟเวอร์ ว้าว นั้นเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูบ้านผมนะครับนะผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะผมเพิ่งจะเล่นวันนี้นะไปดูบ้านผมนะครับ นี่บ้านผมเป็นไง ก็เพิ่งจะสร้างนะครับสร้างคุณแบงค์นะครับถ้าใครรู้จักนะก็น่ารู้จักเขานะครับ เดี๋ยวถ้าใครเห็นคลิปนี้เนี่ยผมอัดเบื้องหลังตอนสร้างบ้านมาแล้วนะ ก่อนที่สร้างนี่โคตรจะเหนื่อยนะครับนะผมอัดเบื้องหลังมาแล้วถ้าใครอยากดูก็รอติดตามชมได้เลยนะเพราะผมอัพแน่นอนนะครับเบื้องหลังนะ ในการสร้างคลิปนี้คือคลิปโปรโมทแล้วคลิปนี้คือคลิปโปรโมทแล้วผมค่อยมาสร้างอีกทีนะ ถ้าเป็นซีรีส์ผมอัพไปแล้วนะครับเอาดีแอดมินนะครับ สวัสดีแอดมินก่อนนะครับ ออกมาทั้งหมดนี้ก็ได้เอาแอดมินไปแล้ว <laughs> แอดมินไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะ นะอันนี้จริงคือเออซึ่งนี่เขาเขาก็แจกของฟรีนะแต่ผมไม่รับเพราะว่าผมอยากเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ในการสร้างบ้านนั้นนะ ตอนนี้คือคือมาเล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ในการสร้างบ้านนะทดสอบดูว่าผมจะสร้างบ้านได้ดีแค่ไหนนะสุดท้ายก็ ออกมาดีพอสมควรนะสำหรับผมนะโอเคออกมาดีอยู่นะสำหรับฝีมือการสร้างบ้านผมนะครับ โอ้ยแอดมินมาเต็มเลยตำรวจตำรวจทั้งแอดมินเลย เฮ้ย <laughs> ขายยาบ้าเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยเอฟเฟกต์หมดเอ้ยไม่ใช่ดิบั๊กนะ โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายบู